วันนี้มีมาจากไหนบ้าง ต่างจังหวัด ต่างประเทศ ตอนนี้มีเพื่อนชาวลาวเข้ามาด้วยนะฮะวันนี้ เมื่อวานแต่ว่าเขาไม่ได้ต่อเข้ามานะฮะ วันนี้ก็วันเช้าวันที่3นะฮะ กรกฎานะฮะวันอาทิตย์ ก็ ช่วงนี้จะติดขัดข้องคากันเยอะหน่อยเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะเป็นอย่างนั้นทั้งนั้นเลยนะฮะก็ขอขมากรรมให้ได้อย่างน้อยวันละครั้งนะครับอย่างน้อยนะก่อนนอนก็ได้อย่างเงี้ย นะจะได้เคลียร์กรรมทั้งหลายไป แล้วก็ อย่างเวลาขอขมากรรมหรืออะไรก็ตามเนี่ย ช่วงนี้มันมีเขาเรียกว่าภพภูมิอื่น แทรกเยอะ ภูมิต่ำเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะ ก็ไม่ต้องไปเอะอะอะไร เวลาเราขอขมากรรมหรือว่าเราอยู่เฉยๆเนี่ยบางทีมันเกิดอาการอะไรแปลกๆขึ้นมาก็ ไม่ต้องเอะอะนะ ถ้าตอนนั้นนะตอนนั้นยังไม่สะดวกในการขอขมากรรมก็กล่าวอโหสิออกมาก่อนเนาะแล้วก็ขอขมากรรมทุกก่อนนอนก็ได้ก่อนนอน ชักชวนจิตญาณทั้งหลายเนี่ยให้มาร่วมขอขมากรรมด้วยเนาะเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ คือถึงแม้ว่าเขาจะไม่ยอมสักทีเดียวอะไรเนี่ย ชวนบ่อยๆแต่เขาก็มาเองแหละ เนาะ ก็เราก็สว่างไสวไปเรื่อยๆอ่ะ ช่วงนี้นะฮะแล้วก็ใครที่ติดขัดข้องคาก็ ในท่ามกลางที่ติดขัดข้องคานั่นน่ะมันไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรหรอกไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปร้อนใจอะไรนะ เพราะว่าถ้าไปดิ้นรนไปร้อนใจเนี่ยมันเหมือนกับ เรียกว่าใจเราไปแบกมันอ่ะพอใจเราไปแบกมันปุ๊บมันก็แก้ไม่ได้หรอกติดมันติดที่ใจอยู่แล้วอ่ะ นะฮะ ก็ค่อยๆแก้ไปเพราะว่าตอนนี้มันหนักหนากันทุกคนเลย นะเราต้อง ค่อยๆเคลียร์ไปกรรมตอนนี้มันกรรมมันถึงตัวเร็ว แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่บอกอย่างที่อยากบอกก็คืออย่างคนที่มาเจอพระสัจธรรมเนี่ย มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนชาวบ้านตรงที่ว่าเราจะคลี่คลายไปเรื่อยๆนะ ไอ้ที่เคยเยอะไอ้ที่เคยเป็นตัวเราไอ้ที่เคยเป็น สไตล์ของเราเป็นอนุสัยกรรมของเราเนี่ยมันจะค่อยคลายออกนะ ก็คือเราจะเกิดความเปลี่ยนแปลงในกายในใจ เบาลงไอ้ที่เยอะก็น้อยลงอย่างเงี้ย แล้วก็ คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจคนรอบๆข้างเงี้ยอาจจะไม่เข้าใจ แล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้แหละพูดแทรกพูดอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นการฉุดรั้งปิดกั้นปิดบังเราในความสว่างไสวความลังเลในความสว่างไสวนะฮะ อันนี้ก็ไม่ต้องมาสนใจเพราะว่า ทิฏฐิเนี่ยมันไม่ได้เป็นทิฏฐิของเราคนเดียวไงมันมีทิฏฐิข้างนอกด้วยมันมีทิฏฐิข้างนอกข้างในเนี่ยนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจก็สว่างไปเรื่อยๆนี่แหละเดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปเองนะแต่ใจนี่อย่าไปติดขัดเลยข้อแรกเลยนะถ้าใจติดขัดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย จะทำให้ ภายนอกอ่ะ กายหยาบภายนอกทั้งหลายความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ภายนอกทั้งหลายมันติดขัดไปหมดเลยนะฮะ นะแล้วใครปฏิฆะเราก็ไม่ต้องมาสนใจดับทิ้งอย่างเดียว ใครจะพูดอะไรพูดแทรกพูดกดดันเราอะไรก็ตามเนี่ยนะ เราก็เฉยๆไปนะฮะไม่ต้องไปตอบโต้อะไร นะฮะเดี๋ยวเขาชกลมบ่อยๆแล้วเขาเลิกไปเองอ่ะ นะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็โอเคในกลุ่มเราก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ขอขมากรรมคืออย่ามารอผมอย่างเดียวนะ ทุกวันนี่แหละเราก็ขอไปได้เรื่อยๆนะ สลับบทเอา บทไหนที่เราขอขมากรรมแล้วคลี่คลายดีก็ใช้บทนั้นไปก่อนก็ได้นะฮะ หรือว่าถ้าใครอยากจะสลับบทก็เอาแล้วแต่นะฮะ วันละบทก็ได้วันละสองบทก็ได้แล้วแต่นะฮะ มันจะได้คลี่คลายเร็วนะ คือมานั่งฟังธรรมอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันติดขัดอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ นะ ขอขมากรรมมาด้วยแล้วก็ฟังธรรมไปด้วยฟังเทศน์หลวงพ่อไปด้วยอย่างเงี้ย ก็จะได้คลี่คลาย นะฮะ ส่วนใครมีอะไรก็ถามคำถามได้นะ ไม่คือถ้าไม่เข้าในกลุ่มคือถ้าเข้าในกลุ่มก็ดีคนอื่นจะได้อ่านด้วยจะได้คลี่คลายไปด้วยแล้วก็หรือว่าถ้ามันเป็นเรื่องปัญหาส่วนตัวจริงก็หลังไมค์ได้เป็นส่วนตัวก็ได้นะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือ พอเรามาเจอสัจธรรมแล้วเนี่ย เวลามีใครมาปรึกษาปัญหาเราอะไรก็ตามเนี่ยเราก็อย่าไปซ้ำเติมเขาเราเปิดโอกาสให้ทุกคนอ่ะ เหมือนที่ผมเปิดโอกาสหรือหลวงพ่อเปิดโอกาสก็ตามเนี่ยนะ คือเราไม่เคยซ้ำเติมใครเพราะว่าทุกคนก็มีปัญหาเข้ามานะ แล้วก็ไม่ได้บอกปัดหรือว่ารังเกียจใครนะฮะ ก็เราก็เป็นที่พึ่งให้กับสังสารวัฏได้อย่างเงี้ย นะเดี๋ยวเขาจะคลี่คลายไปเองนะ เพราะไอ้การตำหนิติเตียนหรือว่าไอ้การที่เราจะไปต่อว่าใครเนี่ยมันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาเนาะ นั่นแหละคือทุกคนมีปัญหาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราจะไปซ้ำเติมให้มันเป็นปัญหาซ้ำซ้อนหรือว่าจะทำให้ไปเรียกว่าไปปิดบัง หนทางเส้นทางคนอื่นในการที่จะคลี่คลายจากปัญหานั่นก็ไม่ได้นะฮะ ก็เปิดโอกาสไปนะหรือว่าถ้าเคลียร์ด้วยตัวเองไม่ได้ก็ ให้เขาต่อสายมาคุยกับผมก็ได้เนาะ นั่นแหละก็จะช่วยคลี่คลายกันไป นะ ไม่ใช่คือเราไม่ได้อยู่คนเดียวในสังคมอ่ะมันเชื่อมโยงกันหมดไง ถ้าเขาคลี่คลายเราก็คลี่คลายตาม แล้วก็เรื่องการให้เหมือนกันนะครับคือ ใครที่ติดขัดข้องคามากๆเนี่ยให้บ่อยๆโสไปออกไปบ่อยๆก็ได้นะฮะหรือว่าเจอใครอะไรก็ตามเนี่ยไม่ต้องพูดสัจธรรมนะฮะ เราพาก็ขอขมากรรมอย่างเงี้ย คนอื่นคลี่คลายแล้วก็คลี่คลายไปด้วยเนาะ ให้ความคลี่คลายกันน่ะดีที่สุดละไม่ต้องไปให้ปัญญา เพราะปัญญาเดี๋ยวก็ไปวนอีกเพราะว่าแต่ละคนที่เข้ามาเจอพระสัจธรรมเนี่ย ติดแง่มุมไม่เหมือนกันเลยฮะบางคนติดปัญญาก็ พอให้ปัญญาไปปุ๊บก็ไปวนคิดอีกนะ คนติดทิฏฐิบางคนติดทิฏฐิก็พอให้พระสัจธรรมไปปุ๊บติดวิพากษ์วิจัยวิจารณ์อีกอย่างเงี้ยเนาะไม่ต้องไปเสียเวลาเลย เราให้ขอขมากรรมตรงๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเขาเข้าใจเองนะ ก็ประมาณนี้ มีใครจะถามอะไรไหม ก็ตอนนี้กระแสพลังก็โอเคนะในกลุ่มคลี่คลายกันดีแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกไว้คือชีวิตนี้เนี่ยไม่ต้องไปคาดหวังอะไรหรอกฮะคือปล่อยให้มันเป็นไปถ้าอย่างนี้แหละ ไอ้ที่เรามันเป็นอยู่ตรงนี้ ปล่อยให้มันเป็นไปเนาะเป็นยังไงก็เราก็โอเคกับมันให้หมดอ่ะ ใช้กรรม มันไม่ใช่ว่าจะมาเอาดีอะไรนะชีวิตนี้นะ ใช้กรรมไปเกื้อกูลไป แต่ว่าแทนที่เราจะก้มหน้าใช้กรรมอย่างเดียวก้มหน้าใช้วิบากอย่างเดียว เราก็ช่วยเหลือเกื้อกูลไปด้วยนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวมันจะออกจากวิบากไปเองนะฮะ วิบากอะไรทั้งหลายเนี่ยหนักหนา คือบางทีผมก็เจอวิบากหนักแหละแต่ว่ามันไม่มีความเป็นวิบาก ก็ช่วยไปช่วยไปแล้วเดี๋ยวมันออกจากวิบากเลย อย่างเร็วเลย แต่ว่าถ้าเราไปหมกมุ่นมัวแต่แก้สารวนมัวแต่แก้ปัญหาของตัวเองอย่างเดียวโดยที่ไม่สนใจคนรอบข้างหรืออะไรก็ตามความติดขัดข้องคาคนรอบข้างปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันจะเรียกว่าเดี๋ยวมันจะช่วยกันติดขัดไปหมดอ่ะ นะฮะ เราก็อย่าละเลยคนอื่นแต่ว่าก็ไม่ใช่พอบอกว่าอย่าละเลยปุ๊บเนี่ยเราไปจะมัวแต่ใส่ใจแบบเรื่องสารวนช่วยเหลืออย่างเดียวก็ไม่ได้นะฮะเราต้องดูตามวาระของเขาด้วยเพราะบางคนเขาไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือเราไปให้ความช่วยเหลือมันก็ไม่ใช่นะ ก็ต้องดูเขาด้วยว่าน้อมมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะ มีใครมีอะไรถามก็ถามได้เลยนะในกลุ่ม หรือไม่จะพิมพ์เข้ามาทีหลังก็ได้นะฮะ มีอะไรถามไหม ส่วนตัว ไม่มีเนาะ โอเควันนี้ก็แค่นี้เนาะก็อย่าลืมขอขมากรรม บ่อยๆนะฮะส่วนปลดล็อกกรรมครั้งต่อไปน่าจะเป็นวันที่17นะฮะ17วันอาทิตย์ที่17กรกฎาคมนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวประกาศอีกทีนึง นะอีก2อาทิตย์ ก่อนเข้าพรรษาเนาะ ประมาณนี้ โอเควันนี้ก็แค่นี้นะครับทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โส โสโส ครับนะโอเค